สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับพวกเรานะครับ ช่องเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับ ช่องที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแนวทางการจัดทีมในแฟนตาซีนะครับ week นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีเตะกัน สิบสอง คู่นะครับ ก็หมายความว่ามี สี่ ทีมที่จะได้เตะ สอง นัดเป็น double game week เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ week นี้นะครับสำหรับคู่แรกจะเตะคืนนี้ตอนตีสามเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาส่งทีมตีสองนะครับสำหรับ จี จี คู่แรกเป็นแอสตันวิลล่าเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับ ตัวเจ็บของแอสตันวิลล่าก็เป็นเดโก้คาร์ลอสกับจอมทัพตัวสำคัญอีกคนหนึ่งคือจอห์นแม็กกินนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ใบแดงโทษใบแดงนะครับของเลียนโดเดนดองเกอร์ สาม คนนี้ลงไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนฝั่งลีดยูไนเต็ดตัวหลักๆสำคัญสำคัญก็คงจะเป็นหลุยส์ซานิเทล่ากับสจวตดาวลาที่ยังเจ็บยาวอยู่ วิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้อ้อของวิลล่ามีแมตตี้แคสนะครับที่เช็คฟิตแต่ผมมองว่ามีโอกาสลงได้ คู่นี้ วิลล่าของอูไนเอมิลี่นะครับก็ ทรงดีๆหลายๆแต่ในคำว่าดีๆหลายๆที่ผมดูนะครับผมมองว่า วิลล่านะครับ เหนียวแน่นพอสมควรนะคืออย่างแรกที่ดีขึ้นนะครับคือเกมเหนียวแน่นขึ้นนะครับไม่ค่อยมีช่วงเวลาพังยาวๆคือวิลล่ายุคเจอราร์ดเวลาเล่นหลุดหลุดยาวเลยทีหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแต่ของอูไนเอมิลี่ดูเนียนขึ้นดูเหนียวแน่นขึ้นใช้คำว่าเหนียวแน่นขึ้นดีกว่านะครับโอกาสผิดพลาดความผิดพลาดง่ายๆก็ยังคงมีอยู่ก็จริงนะครับพวกเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวกลางอย่างทารอนวิงกับเอสซี่คอนซาแต่ได้จุดอื่นมากบนะครับผมมองว่าวิธีการเข้าทำของวิลล่าดูหลากหลายขึ้นด้วยโอเคอาจจะดูไม่หวือหวาใช้ฟุตบอล direct โยนจากด้านข้างเข้าไปนะครับให้วัตกินเก็บบอลครองบอลหรือเข้าโหม่งเข้าฮอตแต่เป็นแนวทางการเล่นที่ชัดเจนส่วนฝั่งลีดก็ยังอาศัยลูกวูบวาบของแนวรุกนะครับผมมองว่าคู่นี้ในส่วนของพระอาจารย์ผมชอบวิลล่ามากกว่าชอบรู้สึกชอบเลยนะครับคือทีมเดิมๆพอเปลี่ยนโค้ชบางครั้งเรากลับรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันมองเห็นนะครับอย่างวิลล่าอย่างวูฟเงี้ยเป็นสองทีมที่ดูดูดีขึ้นเลยในความคิดของผมนะครับผมมองว่าคู่นี้วิลล่าน่าจะบดเอาชนะลีดได้ อาจจะไม่ clean sheet นะครับเพราะว่ามองว่าวิลล่าเนี่ยคือในส่วนตัวผมมองว่าเป็นทีมที่เสียประตูง่ายครับมันมันชอบมีความผิดพลาดอะไรง่ายๆอยู่ไอ้ความผิดพลาดส่วนบุคคลเนี่ยมันยังแก้ไขไม่ได้นะครับผมก็เลยมองว่าอาจจะเสียประตูแต่น่าจะชนะลีดได้นักเตะในแฟนตาซี คือ week นี้กองหน้ามันก็มีเยอะมากมายเลยนะที่ที่ได้เล่นสองนัดนะครับแต่ถ้าจะเลือกใครสักคนหนึ่งผมเลือกโอลี่วัตกินแล้วกันผมมองว่าหนึ่งก็คือเป็นตัวจบสกอร์อยู่แล้วสองเป็นตัวยิงจุดโทษเนาะก็คิดว่าวัตกิน มีโอกาสดีที่มีจะโอกาสจะทำประตูได้นะครับถัดไปเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับบิ๊กแมตช์แบบสุดๆเลยคู่นี้ใช้เวลาวิเคราะห์วิจารณ์นานนิดนึงนะครับเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตัวเจ็บนะครับตัวเจ็บก็ของแมนยูก็ ดอนนี่แฟนเดอร์เบกผมมองว่าไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่นะอีกคนหนึ่งเป็นเช็คฟิตต้องดูลุ้นการเช็คฟิตของเดโก้ดาโลซึ่งผมมองว่าต่อให้ดาโลเจ็บ มีผลนิดเดียวนะผมมองว่าวันบิสกาเล่นแทนได้นะครับยิ่งวันบิดลงเกมรับแมนยูอาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับส่วนฝั่งแมนซิตี้ก็เป็นรูเบนดีแอสเจ็บกับจอห์นสโตนที่ต้องทดสอบความฟิต คู่นี้ทั้งแมนยูทั้งแมนซิตี้มีโปรแกรมสองนัดแมนยูพอเตะกับซิตี้เสร็จอีกนัดหนึ่งไปเยือนคริสตัลพาเลซส่วนฝั่งซิตี้เจอโปรแกรมหนักสองนัดเลยนะครับ เล่นในบ้านออกไปเยือนแมนยูแล้วกลับมาเล่นในบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ วิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้ คือแมนยูอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับมันดีขึ้นมามากมายแล้ว คนก็มองว่าเฮ้ยมันมันสมควรละถ้าจะเจอซิตี้สักช่วงเวลาหนึ่งมันควรจะเป็นช่วงเวลานี้นะครับที่แมนยูเล่นได้ดีขึ้นแล้วซิตี้กำลัง down ลงเลยครับซิตี้เนี่ย down ลงอย่างมองเห็นได้ชัดเลย ชนะยากขึ้นด้วยนะครับยกเว้นวันที่เจอเชลซีใน เอฟ เอ คัพนะครับซึ่งเชลซีมันบูจริงๆนะครับ ในลีกซิตี้เจอใครก็ยิงไม่ค่อยขาดแล้วนะครับมาเจอกับแมนยูที่สภาพ ทีมค่อนข้างดีไม่ใช่แค่มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ที่ว่าดูดีขึ้นทีมทั้งทีมดูเล่นดีขึ้นนะครับดูมีความเข้าใจในเกมมากขึ้นเลยการได้คาเซมิโร่มาดีขึ้นมายกระดับทีมขึ้นมามากมายนะครับ เกมรับที่เคยผิดพลาดง่ายๆก็ดูดีขึ้นโอเค เด เค อาร์ เหนียวอยู่แล้วนะครับคือตอนหนึ่งเกมแน่นอนว่าแมนยูอ่ะนัดนี้มันก็ต้องมีโอกาสที่โดนซิตี้ส่องยิงอยู่แล้วนะครับแต่ผมมองว่า เกมของแมนยูเมื่อดีขึ้นมาขนาดนี้คือปกติเนี่ยแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมนยูเจอแมนซิตี้ที่แพ้ๆกันที่เราเห็นแพ้ หกสาม อะไรเงี้ยคือแมนยูมันลงไปสู้ทุกนัดอยู่แล้วนะครับด้วยความเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับลงไปสู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันสู้ไม่ได้นะครับกำลังใจเนี่ยมันสู้ไม่ได้เหมือนเด็กน้อยนะครับถือฟุตเหล็กวิ่งไปตีกับเขาแน่นอนเขาก็ทุบหัวแบกกลับมาแต่แมนยูนัดนี้ชุดนี้นะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่เด็กน้อยคนนั้นอีกแล้วนะครับมันมีอาวุธครบมือมากขึ้นนะครับความเข้าใจเกมมากขึ้น โค้ชเก่งขึ้นผมมองว่าณจุดจุดนี้แมนยู ดีพอที่จะแบ่งแต้มกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับแน่นอนว่าหากถามว่าคู่นี้ใครมีโอกาสชนะมากกว่ากันก็คงจะต้องเป็นแมนซิตี้ครับมีโอกาสมากกว่าแต่ถ้าผลจบออกมาเป็นแมนยูชนะซิตี้สำหรับผมไม่ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับไม่ถือว่าพลิกล็อกช็อกโลกเลยผมมองว่าโอกาสเกิดขึ้นได้ คู่นี้ผมมองว่าแมนยูแพ้ไม่ขาดดีไม่ดี ยันเสมอได้ด้วยนะครับหรือสร้างเซอร์ไพรส์ชนะเลยก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดใจอะไรมากมาย มาถึงแฟนตาซี ซิตี้แมนยูนะครับมันก็ได้เตะสองนัดนะครับเพื่อนๆก็ต้องมีหลายคนต้องแบ่งความคิดแหละว่าเราจะใส่หลังแมนยูหรือใส่หลังซิตี้ดีนะครับ เอ้ยหลังแมนยูหลังซิตี้หรือหน้าแมนยูหน้าซิตี้ดีในความคิดส่วนตัวของผมนะผมมองว่า ผมจะไม่ใส่กองหลังทั้งคู่นะครับเนื่องมองทั้งทั้งแมนยูทั้งซิตี้ทั้งสเปอร์ผมมองว่าพอ week นี้มันเจอกันเองนะครับมันไขว้ไปไขว้มา ซิตี้เจอแมนยูเสร็จไปเจอสเปอร์ถ้าเราใส่หลังซิตี้หรือหลังแมนยูนอกจากจะเสียโควต้าที่จะใส่กองหน้าแล้วเวลาเราเล่นแฟนตาซีเราเลือกทีมไปมันจะลุ้นความคิดผมมันลุ้นเหนื่อยมันลุ้นยากมันลุ้นยังไงไม่รู้นะครับคือคุณใส่ซิตี้ใส่หลังแมนยูหรือใส่หลังสเปอร์ไปแน่นอนว่าถ้าคุณใส่หลังซิตี้แล้วคุณจะใส่แรดฟอร์ดใส่บูโน่ใส่เคนได้ไหมอะโอเคมันใส่ได้นะครับในความเป็นจริงมันใส่ได้อยู่แล้วต่อให้จะต้องมีใดๆหนึ่งที่มันจะต้องหักล้างคะแนนกันแต่เวลาเราเล่นแฟนตาซีเราจะสนุกไหมครับคือนัดนี้ ใส่ทั้งหลังซิตี้มีแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยิงหรือจะไม่ยิงดีพออีกนัดหนึ่งไม่มีเราใส่เคนหรือซน มันจะเชียร์หลังซิตี้หรือจะเชียร์ให้หน้าสเปอร์ยิงหรือยังไงมันมันกลับไปกลับมานะครับมันขัดกันอยู่นะมันเชียร์ไม่สนุกนะครับแต่กลับกันถ้าเราใส่หน้าแมนยูหน้าซิตี้หน้าเคนอย่างนัดนี้มันสนุกนะครับ เราดูฟุตบอลไปด้วยแล้วเราเชียร์แฟนตาซีที่เราจัดทีมไปด้วยมันก็จะเชียร์สนุกตรงที่ว่าปล่อยให้มันใส่กันไปเลยนะครับแรดฟอร์ดกระชากเข้าไปยิงบูโน่ซัดฟรีคิกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ชาร์จจ่อๆเดอะบอยยิงไกลปล่อยให้มันใส่กันสนุกสนานไปเลยนะครับยิ่งมันยิงกันเยอะคะแนนแฟนตาซีเราก็ได้ไปด้วยเราก็จะเชียร์ฟุตบอลดูฟุตบอลอย่างมีความสุขมากขึ้นไปด้วยนะครับในความคิดส่วนตัวของผมนะผมจะจัดทีมแบบนั้นเพราะฉะนั้นนักเตะที่ผมจะเลือกสำหรับคู่นี้ผมจะใส่หมดเลยนะครับผมจะใส่บูโน่เฟอร์นันเดสมาคัสแรดฟอร์ดเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เควินเดอะบอยผมก็เชื่อลึกๆว่าซิตี้มันคงไม่เละ สองสามนัดติดนะครับในความคิดผมแพ้เซามาแล้วแน่นอนว่าความคมความเฉียบขาดของเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ยังคงอยู่นะครับ ที่กลัวกลัวลึกๆสำหรับผมกลับเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะคือทั้งทั้งที่มาคัสแรดฟอร์ดฟอร์มแรงขนาดนี้ทำไมถึงกังวลคือคือที่ผ่านมานะครับเรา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 จำภาพมาคัสแรดฟอร์ดว่ายิงกระจุยกระจายยิงมากมายนะครับยิงติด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 กันมาหลายนัดมากนะครับบางนัดยิงเบิ้ลยิงสองแต่ทุกนัดที่มาคัสแรดฟอร์ดยิงแรดฟอร์ดยิงทีมเล็กนะครับทีมยิงทีมเล็กมากๆทีมเล็กระดับล่างๆลุ้นตกชั้นเลยนะครับ ก็เลยมองว่าพอทีนี้มาเจอของแข็งอย่าง ซิตี้บวกกับโปรแกรมอีกหนึ่งนัดโอเคมันได้ลุ้นตรงที่เจอกับพาเลซนี่แหละครับผมถึงก็เลยก็เลยคิดว่าเอาว่าถ้ายิงซิตี้ไม่ได้ก็ยังได้ลุ้นวันเจอพาเลซ ผมก็จะใส่ครบเลยครับทั้งบูโน่แรดฟอร์ดเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วก็เควินเดอะบอยคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะครับผม ถัดไปวันเสาร์สี่ทุ่มนะครับเป็นวูเวอร์แฮมตันวันเลอร์เจอกับเวสต์แฮม ตัวเจ็บนะครับก็เป็นของวูฟเป็นเปโดเนโตกับซาอิดไอคาราเซ่นะครับคาราซิกของกองหน้านะครับซื้อมายังไม่แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับเจ็บคู่ส่วนฝั่งเวสต์แฮมมีเช็คฟิตสำคัญสำคัญสามคนเป็นเคิร์ตซูมาวาลาดิเมียร์คูฟาวแล้วก็เจียลูกาสคามัตกาสามคนนี้มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะไม่ได้ลงนะครับ ก็วิจารณ์คู่นี้ วูฟอย่างที่บอกเมื่อกี้วูฟเป็นหนึ่งทีมนะครับที่ดีขึ้นมาเลยนะครับดีดูดีขึ้นมาพอสมควรเลยแหละสำหรับ <coughs> พอเปลี่ยนโค้ชเป็นลูเปเตกีนะครับ มาฝั่งเวสต์แฮมก็ยังคงออกทะเลต่อไปแม้ว่านัดล่าสุดจะเสมอกับลีด สองสอง ได้ผมมองเลยครับว่า ลีดไม่ดีเองครับแนวรับลีดเล่นไม่ดีเองนะทำให้เวสต์แฮมมีโอกาสได้สองประตูและยิงได้ถึงสองลูกนะครับวันนี้มาเจอกับวูฟและยิ่งมาเยือนด้วยผมมองว่า ดีไม่ดีนะครับจะพังนะครับมีโอกาสพังต่อเนื่องอีกเวสต์แฮมนะครับจะไม่ชนะอีกต่อยังยังคงหาชัยชนะไม่ได้แล้วแนวรับของวูฟลึกๆแล้วก็มีโอกาสแม้ว่าเวสต์แฮมจะมีนักเตะแนวรุกดีๆหลายคนที่เราคุ้นเคยนะครับแต่นัดนี้ผมมองว่าวูฟมีโอกาสนะเป็นเป็นหนึ่งทีมที่มีโอกาสเก็บคลีนชีทได้เลยสำหรับแนวรับวูฟถ้าเพื่อนๆจะเลือกนะครับ ผมเจาะดูมาแล้วครับสามคนในยุคของลูเปเตกีในฟุตบอลลีกนะลูเปเตกีคุมลีกคุมวูฟเนี่ยเล่นในลีกมาสามนัดใช้สามคนนี้เป็นตัวจริงทั้งสามนัดเลยนะครับก็เป็นเควินคินแมนนาธานคอลลินแล้วก็เซเมโดสามคนนี้จะเป็นตัวจริงของลูเปเตกีในฟุตบอลลีกทั้งสามนัดเลยนะครับก็คู่นี้ผมมองว่าวูฟไม่แพ้ครับ วันเสาร์สี่ทุ่มอีกคู่หนึ่งเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับตัวเจ็บของฟอเรสต์เจ็บไม่ลงไม่ได้แน่ๆคือเจสซี่ลินการ์ดอีกสองคนที่ต้องสอบความฟิตก็คือเนโกวิลเลียมกับไอ ไตโวอโวนิเย่นะครับนักเตะอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆหลังๆมีคนเลือกเยอะพอสมควรนะครับก็เยอะพอสมควรเลยล่ะ week นี้ผมก็มองว่าน่าจะมีคนเลือกแบบบางครั้งบางคนเหมือนกันแต่อาโวนิเย่เนี่ยตอนนี้ทดสอบความฟิตซึ่งมีโอกาสไม่ลงนะความคิดผมคือฟอเรสต์เนี่ยในลูกตัวอื่นมันมีอีกหลายคนนะครับมันมันมีตัวเลือกอีกเพียบเลยนะครับถ้าตัวหนึ่งไม่ฟิตไม่เต็มร้อยแค่ไม่เต็มร้อยผมมองว่ามีโอกาสที่จะโดน drop เป็นสำรองเลยส่วนฝั่งเลสเตอร์ก็เหมือนเดิมครับเจ็บเพียบนะครับก็ไอเจมส์จัสตินจอห์นนี่อีแวนริคาโดเปเรล่าเจมส์เมดิสัน ไอคิแลนดูเบอรี่ฮอลนะครับแล้วก็อายโซเปเรสพวกนี้เจ็บโอ้โหเหนื่อยครับคู่นี้ฟอเรสต์ดีขึ้นมาเลยนะครับไปถึงรอบรองในฟุตบอลลีกครับได้ด้วยขวัญกำลังใจดีขึ้นนะครับมาเจอกับเลสเตอร์บอลผีบ้านะครับ ยิงเขามั่งโดนเขามั่งแต่หลังๆไม่ค่อยยิงแล้วนะครับจะเป็นโดนซะอย่างเดียวเลยเหมือนกันนะครับแต่สมัยก่อนเลสเตอร์จะเป็นทีมที่ยิงเยอะเสียเยอะหลังๆเขาไม่ยิงเลยโอ้โหก็ต้องมองว่าเกมของฟอเรสต์เล่นในบ้านเวลาบุกใส่เลสเตอร์เลสเตอร์มีโอกาสอยู่แล้วครับจังหวะโต้กลับสวนเจ็บๆเนี่ยอยู่ที่ว่าจะทำได้ไหมในเมื่อหน้าเป้าของเลสเตอร์ส่งใครลงมาก็ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นดาก้าวาดี้อิเฮนาโชสามคนนี้มัดรวมกันนะครับความคมยัง ยังไม่ดีเลยยังไปแลกกับกองหน้าดีๆสักคนนึงยังพูดง่ายไปแลกกับมิโตวิชยังมิโตวิชนะฮะสามคนไปแลกนะครับสามของเหลือเลยทีนี้ก็มองว่าไม่ดี อยู่ที่ว่าตัวในลูกตัวอื่นของเลสเตอร์นะครับจะทำได้ไหมอย่างพวกฮาวิบานอย่างเงี้ยก็ผมว่ามีคนเลือกแล้วผมก็อยากจะเลือกไว้เหมือนกันนะครับคู่นี้ผมมองว่าเลสเตอร์ยังไม่ดีพอบุกไปชนะฟอเรสต์ครับผมมองว่าฟอเรสต์ดีกว่า หากจะเลือกนักเตะผมไม่อยากเลือกเลยก็ ฮาวิบานเหรอก็ก็คงจะประมาณนั้นถ้าจะเลือกสักคนแต่ผมคงไม่เลือกนะครับผมคงไม่เลือกเหมือนกันฮาวิบานผมมองว่า ราคานี้คือทีมของผมเนี่ยมันเต็มแล้วนะครับคือแนวรุกห้าคนมันเต็มไปแล้วเพราะฉะนั้น ก็คงจะไม่ได้เลือกใครในคู่นี้ติดมาในแฟนตาซี อีกคู่หนึ่งคู่ใหญ่อีกขอนานอีกคู่หนึ่งนะครับไบรตันเจอกับลิเวอร์พูล ตัวเจ็บนะครับจาคอบมอลเดอร์กับเลโดทอสซาทดสอบความฟิตฝั่งไบรตันส่วนฝั่งลิเวอร์พูลครับลุยดี้อาร์ตฟิกิลฟันไดดีโกโชตา แล้วก็มีข่าวเจ็บของเดวิดนูนเยสเจ็บจริงครับที่แรกเมื่อคืนดูเหมือนจะเจ็บสาม week ถึงหนึ่งเดือนพอมาเช้ามาเช็คข่าวอีกทีเหมือนจะแค่เจ็บเล็กน้อยนะครับนัดนี้มีโอกาสลงได้แต่ต้องทดสอบผ่านความฟิตก่อน ก็เหนื่อยแล้วครับลิเวอร์พูลขาดหลายๆตัวนะครับ มาดูวิเคราะห์จารณ์สำหรับคู่นี้ ไบรตันเห็นเต็มตาเลยนะครับชอบมากๆเลยวันที่บุกไปชนะเอเวอร์ตัน สี่หนึ่ง วันนั้นเชียร์ไบรตันเต็มตัวเลยผมแล้วก็มานั่งดูวันที่เตะ เอฟ เอ คัพอีกนัดหนึ่งก็เจอมิดเดิลสโบของแข็งจากลีกแชมเปี้ยนชิพก็ผ่านสบายคือไบรตันช่วงนี้เหมือนกับทีมของเดแชบี้เนี่ยได้ทีมที่ลงตัวทีมในใจของพวกเขาเรียบร้อยแล้วนะครับนักเตะแต่ละตำแหน่ง ลงด้วยความมุ่งมั่นและมั่นใจในการเล่นเข้าใจในเกมสูงมากๆนะครับแก้ pressing เป็นทีมที่แก้ pressing จากทีมคู่แข่งเข้ามา pressing ใส่เขาพวกเขาแก้เนียนตาเนียนกริบเลยนะครับเป็นทีมเล็กที่ เวลาโดนคู่แข่ง pressing ทำได้ดีมากๆนะครับนักเตะไม่ต้องพูดถึงครับตอนนี้มิโตมะเดี๋ยวยิงเดี๋ยวจ่ายแล้วก็แม็กอลิสเตอร์ดีต่อเนื่องมาตั้งแต่ก่อนบอลโลกไปได้แชมป์บอลโลกกับอาร์เจนตินาแล้วก็กลับมาดีอีกนะครับในฟุตบอล เอฟ เอ คัพ สองนักเตะกลางๆอย่างปาซาวกอสกับซอลิมาร์ซึ่งเป็นนักเตะที่เล่นในระดับกลางๆก็อยู่ดีๆก็พุ่งพรวดขึ้นมานะครับ ทำคะแนนเป็นว่าเล่นและตัวสำคัญที่สุดสำหรับผมทำไบรตันชุดนี้นะครับก็คือมอยเซสไซเซโดดีมากๆดีมานานแล้วนะครับพอมีข่าวทีมใหญ่สนใจมีโอกาสย้ายทีมยิ่งดียิ่งเด่นขึ้นมาอีกเด่นเรียกค่าตัวเลยอันนี้คือฝั่งของไบรตันมาฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับจับตรงไหนก็มีแต่เจ็บมีแต่ยวบยาบนะครับแน่นอนว่าเซนเตอร์ฮาฟฟิกิลฟันไดเจ็บหลับตานึกภาพเลยนะครับโจเอลมาติปคู่กับอาบาฮิเม่โกนาเต้แน่นอนแบ็กสองฝั่งยังเป็นตัวจริงอยู่ โกนาเต้น่าจะลืมฝันร้ายแบบจากวันเจอเบรนท์ฟอร์ดได้แล้วนะครับกลางเซตนี้เลยเซตเดียวเซตเดิมเลยครับสามตัวกลางนะครับเตโก้คันตาล่าจอร์แดนแฮนเดอร์สัน แล้วก็ ฟาบินโยก็คงจะต้องขุดสามตัวนี้ไปใช้ก่อนหรือจะใช้แฮร์รี่เอเลียตซึ่งผมมองว่ามีโอกาสสูงที่เอเลียตจะไปเล่นตรงแนวรุกสามคนมากกว่านะครับซึ่งกลางก็คงจะต้องแบกสามตัวนี้ลงไปเล่นหรือจะเปลี่ยนไปใช้สองของเหลืออย่าง ไอ้ ออกเลตแชมเบอร์เลนนาบิเกต้าหรอ มันก็ยิ่งดู drop ลงไปอีกนะครับ แนวรุกการที่สมมุตินะครับไม่ไม่สมมุติอะผมมองว่านูนเยสน่าจะไม่ได้ลง ซาร่าเล่นด้านซ้ายใครเล่นด้านขวาถามก่อนนะครับใครเล่นด้านขวา ออกเลตอีกแล้วเหรอครับแล้วก็หน้าเป้าก็คงจะต้องเป็นคอดี้กักโป แน่ๆครับกักโปต้องเล่นครับยังไงก็ต้องเล่นเพราะว่าฟิมิโน่ แม้จะมีภาพข่าวว่าเออกลับมาซ้อมได้แล้วก็คงจะฟิตลงเล่นไม่ได้เพราะกักโปเล่นต้องเล่นกองหน้าตัวเป้าจะย้ายซาร่าเล่นหน้าเป้าแทนยิ่งหนักนะครับถ้าซาร่าเล่นหน้าเป้าเนี่ยบอลไม่ถึงเลยซาร่ายืนหลับเลยครับผมบอกเลยซาร่าถ้าเล่นหน้าเป้านะครับบอลมาแทบจะไม่ถึง ยิ่งหนักสำหรับลิเวอร์พูลไปอีก คู่นี้ผมมองว่าหนักหน่วงจริงครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ด้วยความที่ทีมไม่พร้อมนักเตะตัวหลักเจ็บหลายคนนักเตะตัวที่ลงไปฟอร์ม drop พร้อมๆกันนะครับหากลิเวอร์พูลจะบุกไปชนะนัดนี้นะครับต้องหวังเลยครับอลิสันเบเกอร์ฟอร์มต้องเทพจะมาผิดพลาดง่ายๆแบบเดิมไม่ได้แล้วคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟต้องเนี้ยบกลางต้อง pressing แล้วก็ไปลุ้นลึกๆให้ฟอร์ม switch on สำหรับซาร่าเข้ายิงเป็นตุงยิงเป็นเข้านะครับถึงจะมีโอกาสบุกไปชนะไบรตันได้คู่นี้มองอย่างเป็นกลางไม่เชียร์หงส์แบบหลับหูหลับตาผมมองว่า ยากลำบากเหลือเกินสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมมองว่ามีโอกาสแพ้เลยด้วยซ้ำคู่นี้ผมมองว่าเจ้าบ้านไบรตันน่าจะทำผลงานได้ดีครับจะไม่แพ้ลิเวอร์พูลทีมเยือนส่วนในแฟนตาซีลิเวอร์พูลใส่ไม่ได้จริงๆครับแม้ซาร่าจะเป็นตัวท็อปขาดซาร่าเกิดมันยิงโป้งป้างมาแต่ผมมองว่า week นี้ใส่ซาร่าใส่บูโน่นะครับราคาใกล้ๆกันใส่บูโน่ดีกว่าใส่เดอะบอยดีกว่าสองนัดมีโอกาสเท่านั้นมากกว่าซาร่าแน่ๆเลยนะครับคู่นี้ส่วนฝั่งไบรตัน ก็ใส่ได้นะครับแก๊งแก๊งสามตัวกลางใส่ได้หมดเลยแม็กอลิสเตอร์ปาสกาลกอสซอรี่มาถ้าเงินเหลือน้อยๆครับพวกกลุ่มห้าล้านใส่ได้เลยนะครับก็คู่นี้เขาวิจารณ์แบบนี้ครับลิเวอร์พูลไม่ดีพอที่จะบุกไปชนะไบรตันได้ครับ ถัดไปเอเวอร์ตันเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เอเวอร์ตันตัวเจ็บนะครับเป็นแบ็คราคาถูกอย่างไอนาธานแพทเทอร์สันไมเคิลคีนแล้วก็อเล็กอีโวบีส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ตัวเดิมๆนะครับวาเลนติโนลิฟลามินโตทีโอวาลคอตแล้วก็ไอ ไอเบลล่าคอชชับนะครับที่ยังเจ็บอยู่ คู่นี้ ก่อนโปรแกรมเซาท์แฮมป์ตันเจอกับซิตี้ผมมองแว็บแรกผมมองเลยเอเวอร์ตันเป็นหนึ่งทีมที่น่าเลือกสำหรับแนวรับ week นี้นะครับราคาถูกๆใส่ได้เลยพอมาเห็นเซาท์แฮมป์ตันยิงซิตี้ก็เลยเกิดอาการแกว่งๆนิดนึงนะครับก็เลยเปลี่ยนจาก เอเวอร์ตันไปเป็นทีมอื่นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะเลือกเอเวอร์ตันผมมองว่าก็ก็เลือกได้นะครับแนวรับพวกไอ คอดี้ทาร์ลอฟกี้หรือจะเป็นมิโคเลนโก้นะครับราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็ไปใส่ตัวรุกที่เล่นๆสองนัดใส่ได้เต็มข้อเลยนะครับคู่นี้เอเวอร์ตันหวังว่าจะเก็บ clean sheet จากเซาท์แฮมป์ตันได้ครับ แล้วก็เป็นวันเสาร์ คู่ดึกเบรนท์ฟอร์ดเจอบอร์นมัธ ก็ตัวเจ็บนะครับก็เป็นอารอนฮิกกี้เช็คฟิตอีกคนหนึ่งเป็นอีวานโทนี่เช็คฟิตแต่ผมมองว่าอีวานโทนี่มีโอกาสลงมากกว่าฮิกกี้แล้วได้เล่นแน่ครับอาจจะเป็นสำรองแต่มีโอกาสเปลี่ยนตัวลงมาค่อนข้างสูงส่วนฝั่งบอร์นมัธไม่ต้องไปเอ่ยถึงนะครับผมไม่ค่อยเอ่ยถึงบอร์นมัธเลยแต่ละคลิปสำหรับนักเตะผมมองว่าบอร์นมัธ ไม่รอดครับอาจจะแพ้ไม่เยอะแต่แพ้แน่ๆครับเข้าใจความหมายครับแพ้ไม่เยอะแต่แพ้ในเกมแพ้แน่ๆเจอลูกหนักลูกบอมอัดเข้าไปตูมตามตูมตามนะครับไม่มีโทนี่ก็ยังมีเอมโบโมนะครับมีวิซ่ามีอะไรบอลสไตล์บอลเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะขี่ข่มบอลสมัตขาดลอย สิ่งที่สนใจกันก็คือแนวรับแนวรับของบอลสมัตนะครับราคาไม่แพงผมเลือกครับผมผมเปลี่ยนจาก เอเวอร์ตันมาเป็น มาเป็นเบรนท์ฟอร์ดเลยก็คือโยกมาจากเอเวอร์ตันหลังเอเวอร์ตันเป็นหลังเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้ผมมองว่าน่า clean ที่สุดคู่ทีมหนึ่งใน week นี้เลยนะครับหลังสามตัวก็ใส่ไปตรงๆผมก็ใส่เบนมีนะครับแล้วก็ไอริโกเฮลลี่แล้วก็เชนก้าก็วันเซนก้าวันนี้เจอลิเวอร์พูลเล่นดีนะผมมองว่าเป็นตัวจริงอีกอะก็คิดว่าสามตัวนี้ลงเป็นตัวจริงบวกโกเลยาก็ใส่ได้หมดครับก็ตามนี้เลยเบรนท์ฟอร์ดหน้า clean sheet ครับ แล้วก็มาถึงวันอาทิตย์เชลซีเจอพาเลซ ไหวไหมเชลซีพาเลซนั้น สัปดาห์นี้มีโปรแกรมสองนัดนะครับไปเยือนเชลซีเสร็จแล้วจะกลับมาบ้านมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อัปเดตตัวเจ็บเชลซีเพียบครับผมคอนก็กองเต้ ลิสเจมฟอร์ฟาน่าชิดเวลโบย่าลอฟตัสชีกสเตอร์ลิงพูลิสิตเอดูอาร์เมนดี้แล้วก็มาเจ็บเมื่อคืนซากาเลียบวกใบแดงจากเจ้าฟิลิกเล่นอยู่ดีๆโอกาสยิงมี สามสี่ ครั้งโหพวดมาโดนใบแดงคิดว่าอยู่หมีอยู่ลีกลาลิก้าครับยังเล่นติดมาจากลาลิก้ามั้งก็เรียบร้อยโดนสามนัดเต็มๆนะครับ ส่วนฝั่งพาเลตก็ติดโทษใบแดงไทริกมิเชลคู่นี้มีความวิจารณ์ยังไงครับมันคือมันจะมีความคิดของลึกๆของเรานะครับว่า ทีมใหญ่เดี๋ยวมันจะต้องมีนัดหนึ่งที่พลิกกลับมายิงเยอะชนะสวยๆแต่ผมว่าไม่ใช่นัดนี้ครับคือคือเชลซีอ่ะมันมันขาดหนึ่งนะครับขาด ขาดขาดตัวนักเตะชัดๆแล้วเจ็บกันหลายคนสองขาดความมั่นใจแน่นอนนักเตะที่ลงไปเล่นที่เหลือนะครับขาดความมั่นใจเลยฮาวเวิร์ดเมื่อคืนกระตุกกะกักกะกุกกะกักจังหวะหน้ายิงไปล็อกส่งจังหวะมันเล่นผิดพลาดผิดจังหวะผิดสเต็ปผิดความเป็นธรรมชาติของนักเตะไปหลายๆหลายๆครั้งหลายๆขั้นตอนนะครับมาถึงโค้ชโค้ชก็ออกเพี้ยนๆนะครับ drop คูคูเรย่าส่งดาวรุ่งมาเป็นวิงแบ็กมั่งเล่นอะไรกันแบบทั้งโค้ชก็มึนๆนักเตะก็ฟอร์ม down ตัวหลักเก่งๆก็เจ็บ ผมมองว่ายังกลับมาไม่ได้จริงๆครับเชลซีจะเลือกแนวรุก ให้ยิงเยอะก็เหนื่อยจะเลือกแนวรับให้ clean sheet ก็ลุ้นลำบากคู่นี้ผมมองว่า เชลซีอย่างเต็มกลืนเก่งๆก็แค่เบียดชนะพาเลซดีไม่หลุดเสมออีกครับหากจะเลือกแนวรับเชลซีเผลอๆผมเลือกแนวพาเลซซะดีกว่าด้วยนะอันนี้จริงๆไม่ได้ประชดนะครับผมมองว่า หากจะเลือกหลับตาต้องเลือกเอาปืนมาจ่อหัวผมให้เลือกระหว่างแนวรับเชลซีกับพาเลซ week นี้ผมขอเลือกพาเลซนะ ก็คิดว่าเชลซียังไม่กลับมาครับ อีกคู่หนึ่งวันอาทิตย์เป็นนิวคาสเซิลเจอกับฟูลแลมนะครับสองทีมนี้ตัวเจ็บไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือตัวหลักๆอยู่กันครบนะครับเล่นได้ทุกคนเลยครับมีแต่ตัวดีๆกลับมาอย่างฝั่งนิวก็ได้อิซักฝั่งฟูลแลมก็ได้มิโตวิชคู่นี้น่าจะเล่นกันสนุกนะครับแต่ความคิดส่วนตัวผมมองว่าด้วยความแน่นอนของนิวคาสเซิลนะครับที่เวลาเจอทีมใหญ่นะครับในสภาพพร้อมๆพวกเขาสู้ได้แล้วนะครับพวกเขาไปบุกเสมออาร์เซนอล นัดใหญ่ๆแบบนี้นะครับจะทำให้เกิดความมั่นใจในกับในการในการเล่นในลงการลงไปเล่นเลยแล้วมาเจอกับฟูลแลมโอเคไหมฟูลแลมจะฟอร์มดีมากได้มิดเวทกลับมาแต่ผมมองว่าการมาเยือนของฟูลแลมมาเยือนนิวคาสเซิลเนี่ยยากที่จะชนะนะครับแล้วจุดสำคัญจุดหนึ่งก็คือฟูลแลมความฟิตน้อยกว่าแน่ๆนะครับเพิ่งเตะเมื่อคืนไป สภาพร่างกาย drop กว่าอ่อนกว่าล้ากว่า คู่นี้ผมมองว่าความแน่นอนและความสดจะทำให้นิวคาสเซิลดับซ่าฟูลแลมได้ครับและนิวคาสเซิลเป็นหนึ่งทีมที่ผมจะเลือกในแนวรับ week นี้นะครับก็คิดว่านิวคาสเซิลชนะฟูลแลมแบบ clean sheet ได้ครับ แล้วเข้ามาถึงวันอาทิตย์คู่ดึกคู่สุดท้ายนะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เลยสเปอร์เจอกับอาร์เซนอลสเปอร์ตัวเจ็บนะครับก็เป็นริชาร์ลิสันนะครับทดสอบความฟิตสามตัวก็เป็นเยสเบซูมาเดเยนคูลูเชฟกี้แล้วก็โรดิโกเบนเทนกูโดยเฉพาะเดยันคูลูเซฟกี้มีโอกาสได้เป็นตัวจริงค่อนข้างสูงเลย มีโอกาสลงเล่นละส่วนฝั่งอาร์เซนอลก็ตัวหลักๆครับกาเบรียลเฮซุสคู่นี้น่าจะสนุกแล้วครับลอนดอนนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะ เจอกันกี่ทีก็มันนะครับมันทั้งสกอร์มันทั้งเกมรูปเกมจะเดือดมากๆครับเป็นเป็นเป็นดาร์บี้แมตช์อีกคู่หนึ่งที่ค่อนข้างเดือดคู่นี้ผมมองว่าแม้จะเล่นในบ้านนะครับสเปอร์ก็คงจะตั้งรับตามสไตล์คอนเต้แหละครับปล่อยอาร์เซนอลบุกขึ้นมาแล้วหาจังหวะโต้กลับเจ็บๆสู้ซึ่งผมมองว่าลึกๆคู่นี้ผมเชื่อในความเด็ดขาดในการทำประตูนะครับแฮร์รี่เคนช่วงนี้ดีจัดๆครับยิงทุกรายการยิงต่อเนื่อง เด็ดขาดหนักกว่าถ้าเป็นมวยก็หนักกว่านะครับหนักกว่าอาร์เซนอลผมมองว่าสเปอร์จะไม่แพ้อาร์เซนอลและน่าจะชนะได้นะครับส่วนนักเตะในแฟนตาซีก็คงจะต้องเลือกแฮร์รี่เคนหรือซอนฮึงมินนะครับแน่นอนว่าฟอร์มเคนดีกว่าแต่ข้อเสียของเคนคือสีเหลืองแล้วนะครับนัดนี้ถ้าโดนเหลืองนัดตกค้างเจอซิตี้ลงไม่ได้ซึ่งในลอนดอนดาร์บี้แมตช์โอกาสที่จะมีใบเหลืองใบแดงมันสูงอยู่แล้วนะครับก็ลุ้นนะครับดูไปนอกจากจะลุ้นให้เคนทำประตูไปก็ต้องลุ้นให้เคนไม่โดนใบเหลืองเพื่อที่จะได้เล่นในนัดตกค้างอีกนัดหนึ่งไปด้วยนะครับทั้งหมดเป็นวิเคราะห์วิจารณ์สิบคู่ สิบสอง คู่ดิในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะครับมาถึงแฟนตาซี week นี้ก็ทีมที่มีทีมเบิลสองทีมผมจัดเป็นแนวรุกหมดเลยนะครับอย่างที่อธิบายไปข้างต้นเลือกแนวรุกลงไปเล่นพร้อมๆกัน ห้าหก คนลุ้นสนุกกว่าเลือกแนวรับบวกกับแนวรุกทีมอื่นมันขัดกันนะครับจัดทีมแล้วมันจะลุ้นสนุกกว่านะครับลุ้นให้มันยิงกันแหลกลานกันไปเลยนะครับเวลาเจอกัน ผู้รักษาประตูของผมนะครับมาจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นเลย่านะครับแล้วก็สองกองหลังจากเบรนท์ฟอร์ดทั้งคู่เลยเป็นเบนมีกับเซนกา แล้วก็กองหลังสามตัวรวดจากนิวคาสเซิลเหมือนกันนะครับเป็นแดนเบิร์นฟาเบียนแชร์แล้วก็บอตแมนถามว่าทำไมไม่มีทิปเปียเงินไม่พอนะครับแล้วก็กองกลางสามตัวก็ล้วนๆเลยครับมาจากทีมที่เล่นสองนัดนะครับเป็นเควินเดอบรอยน์บรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดคู่ข้างหน้าเป็นแฮร์รี่เคนกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็จะน่าจัดมีมั้งล่ะครับจัดแนวแนวนี้นะครับผมบอกเลยว่าทีมแนวนี้เป็นทีมที่จัดง่ายดูเรียบๆแต่ผมบอกครับได้ลุ้นจนถึงวันสุดท้ายแน่นอนนะครับก็ทั้งหมดเป็นบทวิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกใน week นี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะผมจะทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ